เฮ้ย เปิดเทอมมาแรกก็ชุดลูกเสือซะเลย ร้อนจัด
เนาะ ไม่อยากให้วันนี้มีการบ้านเลยว่ะ
หัดขยันบ้างนะ
โอ๊ยอิจฉาว่ะ คนได้โทรศัพท์ใหม่ ขอดูหน่อยดิ
เอ็งก็สอบเป็นชนะข้าสิ
แหม ไอฉลาด
เฮ้ยเฮ้ยเกมอะไรวะ เล่นแล้วได้ตังค์ด้วยวะ
ฉลาดฉลาดอย่างแกเนี่ยนะจะเชื่อ เกมอะไรวะ เล่นแล้วได้เงิน มีแต่เสียเงินนะดิไม่ว่า ไหนจะค่าไฟ ค่าเน็ต เสียเวลาอ่านหนังสืออีก
เฮ้ยเพื่อนนั่งทำอะไรกันอ่ะ
ก็เจดิ คิดอยากจะเล่นเกม ระวังจะโดนหลอกแล้วกัน
ใช่ได้แต่ข้าไม่โดนหลอกง่ายหรอก
นี่เธอเล่นเกมอีกแล้วใช่ไหม เอาโทรศัพท์มานี่เลยนะ เขาให้เอามาเรียนไม่ได้ให้เอามาเล่นเกม
เปล่าครูผมกำลังเพื่อหางานอยู่ครับ ไม่เชื่อครูดูนี่เลยครับ
แล้วไปอย่าให้เห็นอีกนะ
ครับผม
นี่เจ มาทำการบ้านกันเถอะ กลับบ้านจะได้ไม่ต้องทำ
เอ็งทำก่อนเลยเดี๋ยวเรามา
เอาแล้วไงเพื่อนเราติดเกมซะแล้ว แล้วใครจะให้ลอกการบ้านล่ะเนี่ย
เฮ้ยเดียช่องนี้พี่เขาสอนดีมากเลยนะ
ไหนๆเอามาดูหน่อย แต่ช่องเราดีกว่า มีแบบฝึกหัดให้ลองทำด้วย
เฮ้ย ส่งลิงก์มาหน่อยดิ
เออเออ
เอ๊ะ ทำไมม.3ส่งกลับบ้านคนเดียวเนี่ย ของใครเนี่ย ของเจอีกแล้ว เดี๋ยวดูซิถูกไหม อืม ถูกหมดเลยนะเนี่ย ก็เหมาะสมแล้วที่ได้ที่หนึ่ง
ทำไมเดี๋ยวนี้เจดูติดเกมเนาะ
แต่พอเวลามีงานหรือมีการบ้านมันก็ส่งก่อนตลอดเลยนะ
เออ แต่มันไม่ทำกับพวกเราด้วยนะ
ไม่เอามาให้ลอกนี่สิ ผิดปกติ
หัดทำเองบ้างนะ เฮ้ยทำไร โห แอบมาทำการบ้านคนเดียว กลัวคนอื่นลอกหรือไง
มีอะไร
ไม่ต้องมาแอบเลยนะ เห็นหมดละ เจแอบลอกการบ้านใครอะ
พอดีเราเจอเพื่อนใน Facebook คนหนึ่งอ่ะเขาชวนเราเข้ากลุ่มอ่ะ
กลุ่มอะไรวะ
กลุ่มเหมือนกลุ่มทำการบ้านอ่ะ แรกๆก็ทำฟรีอะหลังๆก็เสียเงิน ก็ยอมแบบยอมใจจ่ายไปไม่อยากทำการบ้านก็ยอมเสียเงินไปก่อน
จะเอาเวลามาเล่นเกมมาดิ ขี้โกงเงี้ย ระวังครูจับได้ละกัน
จับฉันไม่ได้หรอกใครๆก็คิดว่าฉันทำเองอ่ะฉันเก่งขนาดเนี้ย
แกนี่มันเกินเยียวยาจริงๆ เป็นอะไร เล่นเกมแพ้มาเนี่ย
เปล่าอะรู้สึกเซ็งๆเหมือนทำข้อสอบไม่ได้อะ
ก็แง่งละสิ เล่นแต่เกม การบ้านก็ไม่ทำเอง จะบอกอะไรให้นะ สื่อบนโซเชียลอ่ะ มันมีแต่สิ่งดีๆ ถ้าเรารู้จักใช้ประโยชน์มัน อย่างเกมอ่ะ ก็เล่นเพื่อผ่อนคลาย อยากรู้อะไรก็ search หาใน Google อยากทำอะไรก็ดูใน YouTube
เฮ้ยจริงๆแล้วโลกโซเชียลก็มีหลายอย่างให้เราค้นหาทั้งดีและไม่ดีเราควรใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด
ปีนี้ที่หนึ่งต้องเป็นของเราแล้วแหละ